กราบสวัสดีทุกท่านพบกับผมพาโบจิโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่ม วี ไอ พี ที่มีทีเด็ดบอลเต็งระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ที่จะมีแจกแค่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศ สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็งหนึ่งคู่อีกเช่นเคย บอลเต็งของเราในวันนี้นะครับ จะอยู่ในศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นทางด้านทีมไวกิ้งเกอร์โกตูพบอินเตอร์คลับในเวลาตีหนึ่งตรงของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างไวกิ้งเกอร์โกตูนะครับ ผลงานที่ผ่านมาทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ชนะ สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดก็พลาดแพ้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นะฮะ ก็ไปเยือนเขาถึงที่นะฮะ ก็พลาดแพ้มาเนาะ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างอินเตอร์คลับนะครับ ผลงานที่ผ่านมาทำได้ดีเลย ชนะห้านัดติดนะครับ นัดล่าสุดก็ไปเยือนเขาก็เก็บชัยมาด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นะครับ สถิติที่เคยพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ก็จะเจอกันหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ เป็นทางด้านอินเตอร์คลับนะที่ชนะไวกิ้งเกอร์โกตูไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ที่บ้านอินเตอร์คลับนะครับ วันนี้นะผมก็ชอบทางทีมเยือนอย่างอินเตอร์คลับนะ ผมคิดว่าอินเตอร์คลับมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับ วันนี้ผมเปิดให้ลองอินเตอร์คลับครึ่งลูก วันนี้ผมคิดว่าอินเตอร์คลับนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่คาดได้ สกอร์ที่คาดนะครับอินเตอร์คลับชนะ สองหนึ่ง แน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จิกโกบอลนะครับ วันนี้จิกโกบอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ